การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ID เข้ามาที่ a.yor8 และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ
ชาวตุลนะครับก็ต้องบอกว่าเดือนนี้นะครับเดี๋ยวดาวพระราหูเนี่ยจะทำการย้ายเรือนนะออกจากดวงชะตาแล้วนะครับพระราหูเนี่ยนะครับอยู่ในเรือนของภพปัตตนินะของดวงชะตานะครับไปร่วมกับดาวพระพฤหัสนะครับเวลาทำอะไรเนี่ยก็มักจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะแต่ดาวพระราหูเองเนี่ยนะครับ เป็นดาวที่ให้คุณกับดวงชะตาของชาวตุลด้วยนะดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าที่ผ่านมาจะได้ทั้งคุณได้ทั้งโทษนะครับจากดาวพระราหูนะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปแยกนะ เกี่ยวกับดาวพระราหูนะมาให้กับชาวตุลรับชมรับฟังกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับในส่วนของเดือนตุลาคมนะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวพอพระราหูย้ายออกไปนะครับ ดาวพระพฤหัสเองนะครับปกติแล้วจะต้องให้คุณนะในดวงชะตา ของชาวตุลเนี่ยนะครับอย่างเต็มที่เต็มกำลัง แต่บังเอิญว่า พระพฤหัสเองนะครับในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยเขาเดินผิดปกตินิดนึงนะ จนเป็นเหตุให้ว่านะมักจะมีปัญหาเกิดขึ้นมาได้ด้วยนะดังนั้นเนี่ยก่อนที่ดาวพระราหูจะย้ายคือ17ตุลาคมนะครับชาวตุลเองก็จะต้องเตรียมรับมือนะกับเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่ากระทันหัน ไม่คาดคิดเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นได้นะกระทันหันเนี่ยไม่คาดคิดเนี่ยนะครับมันมีอะไรได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ดีๆนะเกิดเรื่องนะครับเกิดเรื่องมีคนนินทาอย่างเงี้ยนะครับอยู่ดีๆมีคนเคยคิดจะทำสัญญาบางสิ่งบางอย่างกันอยู่นะ อยู่ดีมาบอกเลิกสัญญาเนี่ยนะครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่เกิดเหตุกระทันหันไงนะครับเกี่ยวกับการงานการค้าการธุรกิจอะไรต่างๆนะครับรวมถึงว่าในเรื่องของเคราะห์นะ เพราะว่าเดี๋ยวพระอังคารนะ จะโคจรมาทับลักษณ์นะครับดวงชะตา พระอังคารเนี่ยนะครับ จะมีความหมายติดตัวนะหลายรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินนะความรักนะครับการเจ็บป่วยนะอะไรต่างๆรวมถึงการเริ่มต้นเนี่ยนะครับถ้าพอดาวพระอังคารมาทับลักษณ์ชาวตุลเนี่ยนะเดี๋ยวดาว พระอาทิตย์นะครับก็จะโคจรมาทับลักษณ์เรือนชะตาด้วยนะครับแถมว่ามีดาวพระเสาร์นะ ยืนอยู่ในภพปุตตะทำมุมตรีโกณกันกับดาวพระเกตนะครับดังนั้นเนี่ยจะมีเรียกว่าดาวหลายๆดวงจะส่งผลถึงดวงชะตานะครับในช่วงจังหวะของเดือนตุลาคมก่อนที่ดาวพระราหูท่านจะย้ายเรือนนะ เพราะพระอังคารเนี่ยโคจรเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนนะครับแหมพูดมาซะหลายดาวเลยเดี๋ยวจะงงเดี๋ยวแปลให้เลยนะก็ต้องระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุกระทันหันนะครับการเกิดเคราะห์ที่ทำให้ตกใจนะครับสิ่งที่เกิดกระทันหันนะไม่ตั้งใจเนี่ยนะครับ เคราะห์ในลักษณะแบบนี้เนี่ย ด้วยกำลังดาวต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวดวงใหญ่นะดาวดวงใหญ่ที่มีอิทธิพลนะครับ จึงจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการขับรถนะครับให้มากนะรวมถึงว่า อย่างบางคนเนี่ยทำงานในพื้นที่เสี่ยงนะ ต่างชายแดนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ รวมถึงว่าไปล่าสัตว์นะครับมาสมมติเป็นนายพรานนะสมมุตินะ ก็จะต้องระมัดระวังแล้วนะว่าความเสี่ยงต่างๆนี้นะอาจจะมีเคราะห์เกิดขึ้นนะครับถ้าอยู่เมืองหน่อยนะขึ้นบันไดปีนบันไดนะครับปกติเคยปีนไปล้างแอร์เองนะอันนี้ก็ต้องจ้างช่างแล้วนะถึงเวลาล้างแอร์ก็ต้องจ้างช่างแล้วอย่างเงี้ยนะครับหลอดไฟนะเปลี่ยนหลอดไฟอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องจ้างแล้วนะ ต้องใช้ความระมัดระวังหรือว่าให้คนอื่นนั้นเข้ามาช่วยทำนะครับโดยที่ ตัวชาวตุลเองเนี่ยอาจจะต้อง อยู่เฉยๆบ้างนะในช่วงจังหวัดเดือนตุลาคมเนี่ยนะรวมถึงว่าใช้ความระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษไงแล้วเดี๋ยวเคราะห์พวกนี้มันก็จะผ่านพ้นไปนะครับเพราะพระอังคารนะมาเล็งกับดาวพระราหูนะตั้งแต่ประมาณวันที่3ตุลาคมเรื่อยไปจนถึง17ตุลาคมนะช่วงเข้มงวดหน่อยนะครับช่วงนั้นนะแต่ความจริงมันตลอดทั้งเดือนแหละถึงดาวพระราหูท่านจะย้ายไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องนะเกิดขึ้นมานะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเรื่องเคราะห์ภัยโทษภัยอุบัติเหตุอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับทีนี้เนี่ยนะครับ ดวงดาว นะข้อดีมันก็ต้องมีสินะพอดาวพระราหูออกไปเมื่อกี้พูดถึงข้อร้ายแล้วใช่ไหมข้อดีก็ต้องมีพระอังคารมาจากกระดุมพระนะกระดุมพระความสมหวังความสมใจนะครับใครที่ทำนายหน้าค้าขายที่ดินนะจะค้าขายอย่างเงี้ยนะครับ จะติดต่อทางไกลนำเข้าส่งออกนะครับก็จะได้เงินนะ จะเห็นผลกำไรนะทยอยเห็นผลกำไรกลับเข้ามาเนะครับมีเกณฑ์การที่จะ สร้างงานนะสร้างผลงานดีๆนะเกิดขึ้นนะครับเช่นว่าไปประชุมนะกับหัวหน้างานกับนายงานนะสมมติพนักงานนะประชุมงานกับหัวหน้างานกับนายงาน ได้รับความสนใจ ได้รับความช่วยเหลือนะครับจากหัวหน้างานได้รับความเมตตาได้รับความเอ็นดูกลับเข้ามาแล้วนะเต็มที่เต็มกำลังเพราะเดี๋ยวดาวมันก็ต้องค่อยๆฟื้นนะนานๆดาวเขาจะแยกย้ายออกจากกันทีนะช่วงแรกๆอาจจะไม่ฟื้นมากแต่ว่าก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ของสิ่งดีๆที่จะมีเข้ามานะให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะแต่อย่างที่บอกนะครับอย่างดาวพระพุธเนี่ยเขาก็มาจาก2เรือนนะเรือนสุภา1เรือนนะการติดต่อกับต่างชาติต่างประเทศนะใครทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยนำเข้าส่งออกเนี่ยนะครับทำงานกับองค์กรบริษัทใหญ่บริษัทแม่อยู่ต่างประเทศอันนี้ถือว่าได้รับอิทธิพลในแง่บวกนะครับแต่ว่า ด้วยดาวปปเคราะห์เองนะรวมถึงดาวที่เดินพระรหัสท่านเดินถอยหลังเดินผิดเพี้ยนเนี่ยนะในเดือนตุลาคมนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าไปเถียงนะ บางทีหัวหน้างาน เมตตาเอ็นดูเราอยู่ดีๆนะ เราไปเถียงเขาอย่างเงี้ยนะครับก็จะเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นได้เพราะพระพุธอีกหนึ่งเรือนเนี่ยนะครับเข้ามาจากในเรื่องของวินาศนะนะของดวงชะตาวินาศมาถึงตัวนะครับมาร่วมกับดาวพระอังคารปากเสียงเกิดขึ้นนะ แต่ถ้าแบบว่าติดต่อค้าขายทางไกลอันนี้ไม่เป็นไรนะนำเข้าส่งออกกลายเป็นเรื่องดีนะแต่ถ้าเรื่องแบบว่าในองค์กรนะระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับบางทีหัวหน้านำข่าวร้ายมาให้อย่างเงี้ยนะอาจจะมีเรื่องเหตุนะครับให้ ต้องระมัดระวังด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าดาวมันมาผสมกันเลยนะทั้งดีทั้งบวกเลยก็จะแยกให้ฟังอย่างนี้แหละนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยว มาดูงานกันเนอะงานนะครับกิจการการงานเนี่ยนะครับเดือนนี้นะก็ต้องบอกว่านะครับประชุมบ่อยนะต้องติดต่อกับหัวหน้างานบ่อยเนี่ยนะครับนี่ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะฉะนั้นเวลามีงานอะไรถ้ามันติดขัดนะครับก็เข้าไปคุยนะไปบอกกับหัวหน้านะครับช่วยแก้ไขปัญหากันมีเรื่องดีนะก็ไปแจ้งเรื่องโอ้หัวหน้านะหนูทำเรื่องดีมาแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เขารับรู้รับทราบนะก็จะมีเรื่องดีนะครับให้กับตัวตนเองด้วยนะครับรวมถึงว่าใครเนี่ยนะพอพระหัสเล็งรักแล้วถูกไหม ถึงแม้จะเดินเพี้ยนไม่เป็นไรนะ ในกรณีสำหรับในกรณีที่ว่าเราแบบส่งเรซูเม่อย่างเงี้ยนะครับ ไปให้กับบริษัทอื่นๆนะ รวมถึงว่าไปสมัครงานที่ไกลสมัครงานแดนไกลอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าแอบสมัครงานก็ได้อย่างเงี้ยนะก็จะถือว่า เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีได้นะสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะเบื่อแล้วนะเบื่อแล้วในสิ่งที่เป็นนะอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานอะไรนะครับก็จะมีเหตุดีๆนะครับเกิดขึ้นได้ด้วยนะเช่นว่าออกจากที่เดิมปุ๊บนะก็จะได้ที่ใหม่ปั๊บนะครับแต่มันยังคงมีดาวที่เขาเรียกว่าอิงที่เก่าอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครนะครับเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนึกจะออกกระทันหันนะอันนี้ผิดพลาดนะ จะต้องแบบว่าหางานก่อนเพราะมีวินาศนะสุภะใช่ไหมกลับเข้ามาเพราะมีทั้งเรื่องดีมีทั้งเรื่องไม่ดีเข้ามาเนี่ยนะครับก็ต้องประมาณว่าแอบสมัครไปก่อนนะพอได้ปุ๊บก็ค่อย ก้าวออกไปนะมันก็ถือว่าจะมีแต่เรื่องดีแล้วนะครับเพราะบางทีเนี่ย ด้วยดาวนะดาวเนี่ยที่เห็นหน้าดาวเนี่ยนะดวงอีแปะเนี่ยนะที่เขาว่ากันเนี่ยมันดาวดีแล้วไงถูกไหมพอมันดาวดีปุ๊บ โอ้โห หลายๆท่านนะก็จะแนะนำว่าออกเลยลุยเลยสู้เลยนะครับแต่มันดีปลอมนะมันยังไม่ได้ดีจริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนเอาไว้ก่อนนะครับรอให้ดาวท่านเข้าที่เข้าทางก่อนนะหรือว่าถ้าเราดูไม่เป็นเนี่ยเราก็ต้องรอให้ได้ที่ใหม่ก่อนเท่านั้นแหละนะครับก็จะมีสิ่งดีๆนะเกิดขึ้นมาแล้วนะครับนี่พอดาวนะครับบริวารนะบริวารเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยพระเสาร์เนี่ยนะโคจรมาถึงตัวนะชาวตุลทำมุมตีคูณอย่างที่กล่าวไว้เนี่ยนะถ้าใครมีบุตรหลานบริวารบุตรหลานก็นะมีบุตรหลาน เดินทางไปด้วยนะสมมติมีลูกเล็กๆนะหลานเล็กๆเล่นกับหลานเล่นกับลูกอยู่ในรถอยู่ดีๆอุบัติเหตุเกิดนะอันนี้เตือนไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาคนช่วยดูนะอย่าไปเล่นมีสติเวลาขับรถนะช่วงเดือนตุลาคมนะครับเดี๋ยวจะเกิดเหตุจากบริวารนะเพราะบริวารไม่ได้ให้โทษแต่ว่านำภัยมาให้ในลักษณะแบบนี้นะบริวารก็ยังดีกับเราอยู่แหละนะครับรวมถึงว่า ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย ชาวตุลเองก็ยังจะต้องทุกข์นะกับบริวารอยู่อะนะเพราะบริวารนำโทษภัยมาให้นะครับอย่างเช่นว่าเราเป็นหัวหน้านะ ส่งเอกสารนะส่งซองขาวให้ลูกน้อง ถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่มันยุติธรรมเนี่ยนะเดี๋ยวลูกน้องนะนำพาความเดือดร้อนนั้นๆกลับมาให้กับชาวตุลได้อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังและนะระมัดระวัง ในเรื่องของ เจอลูกน้องดื้อนะเดือนตุลาเนี่ยจะเจอลูกน้องดื้อนะครับนำภัยนำโทษกลับเข้ามาให้นะครับรวมถึงว่าถ้าเป็นแบบหน่วยราชการนะลูกน้องไปทำเรื่องนะเราซวยด้วยนี่อารมณ์ประมาณนี้นะมันก็จะมีเข้ามาไงนะครับแต่ถามว่าถ้าพูดถึงเรื่องหนักๆอย่างเช่นเรื่องคดีเรื่องอะไรที่ต้องระมัดระวังอย่างเงี้ยนะเพราะตนเองเนี่ยเตรียมเป็นลัคนาที่พร้อมตนคดีถูกไหมมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาเยอะนะ เดี๋ยวพ้นไปแล้ว นะเดี๋ยวความสะอาดเดี๋ยวความบริสุทธิ์จะกลับเข้ามาแล้วยิ่งถ้าเราเป็นสะอาดยิ่งถ้าเราบริสุทธิ์นะรับรองได้ว่าฟ้าใหม่ก็จะเปิดนะครับเดี๋ยวจะชนะหมดนะครับทุกๆคดีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ส่วนหลักๆแล้วลูกน้องนำพามานะทำเรื่องเดือดร้อนมาให้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับชาวตุลทุกคนทุกท่านนะครับที่มาดูในส่วนของ เรื่องของความรักกันบ้างนะครับ ความรักเดือนนี้ถือว่าดีนะ คู่ครองคนรักนะครับมาช่วยกันแก้ไขปัญหานะเพราะเดี๋ยวตุลมีปัญหาอยู่แล้วนี่นะ ช่วยกันแก้ไขปัญหาช่วยกันร่วมคิดนะครับแล้วหลายๆอย่างนะที่บริวารไม่ใช่บริวารที่คู่ครองคนรักแนะนำนะครับ เป็นเรื่องดีด้วยนะ ก็ถือว่าในเรื่องของความรักจะมีเหมือนคู่มาแนะนำมาชี้ทางให้เกิดทางสว่างนะครับแล้วก็เกิดความสุขสดชื่นนะสุขสดชื่นเลยนะให้กับชาวตุลด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องอื่นๆเนี่ยมันจะร้ายอย่างไรนะครับแต่ครอบครัวนะคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวความรักนั้นยังคงสมบูรณ์แบบนะครับให้กับชาวตุลอยู่นะครับเรียกว่าเพื่อนก็รักนะคู่ก็รักนะครับมีความหวานชื่นทั่วๆไปสวัสดีครับชาวตุล ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ เมตตาคุ้มครองดวงชะตาให้กับทุกๆลัคนาราศีมีช่องทางแห่งความเจริญความสุขความร่ำรวยเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตตลอดปี 2566 นี้ครับ